รับสู่ Car Central และวันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่กระแสความตื่นเต้นล่าสุดเกี่ยวกับ ซึ่งได้รับการขนานนามอย่างน่ารักว่า ไททันของโลก เอส ยู วี Land Cruiser ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสืบทอดมรดกอันยาวนานด้วยรูปลักษณ์ที่สดใหม่และทันสมัย เปิดตัวสู่ตัวแทนจำหน่ายในช่วงปลายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสี่ ด้วยราคาเริ่มต้นประมาณ ห้าหมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐทำให้ความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดที่สมบุกสมบันเข้าถึงได้ง่ายยกว่าที่เคย ภายใต้รูปลักษณ์ภายนอกที่ดุดันนี้ คือระบบส่งกำลังไฮบริด i-FORCE Max อันทรงพลังซึ่งผสานเครื่องยนต์เทอร์โบชาร์จเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลัง สามร้อยยี่สิบหก แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยหกสิบห้า ปอนด์ฟุตพร้อมด้วยอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสาม ไมล์ต่อแกลลอนสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มรถบรรทุกระดับโลก ที เอ็น จี เอ เอฟ ของ Toyota ซึ่งใช้ร่วมกับรถรุ่นอื่นๆ เช่น Tundra และ Tacoma ตัวถังรถมีความแข็งแกร่งของเฟรมที่เพิ่มขึ้น ขณะเดียวกันก็ยังคงรักษาระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อแบบ full-time เฟืองท้ายแบบล็อกกลางและหลังระบบควบคุมการคลานระบบควบคุมการลงเขาและเหล็กกันโคลงหน้าแบบถอดออกได้ ซึ่งช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมและสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรด ภายในรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด ย้อนกลับไปสู่รถครุยเซอร์คลาสสิก ด้วยไฟหน้าเลดทรงกลมและกระจังหน้าสไตล์เรโทร Toyota ส่วนรุ่น Land Cruiser ที่หรูหราขึ้นมาพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกทันสมัย เช่นเบาะนั่งแบบระบายอากาศที่ตกแต่งด้วย Softec หน้าจอสัมผัสระบบอินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วประตูท้ายเปิดปิดด้วยไฟฟ้าและไฟตัดหมอกเลดที่สามารถเลือกได้การออกแบบผสมผสานสัดส่วนทรงเหลี่ยมเหนือกาลเวลาเข้ากับความร่วมสมัย ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรถคลาสสิกในอดีตอย่าง แอล เจ เจ็ดสิบ และสร้างสรรค์ขึ้นภายใต้สโลแกน แท้จริงเชื่อถือได้เหนือกาลเวลาและเป็นมืออาชีพ ในสหราชอาณาจักรโตโยต้าเพิ่งเปิดตัวรุ่น Milor Hybrid เอ็ม เอช อี วี เพิ่มเติมซึ่งใช้เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดแปด ลิตรจับคู่กับมอเตอร์เจเนเรเตอร์ สี่สิบแปด โวลต์ให้อัตราเร่งที่นุ่มนวลขึ้นเงียบขึ้น และประหยัดน้ำมันได้มากขึ้นขณะเดียวกันก็ยังคงสมรรถนะการขับขี่แบบออฟโรดขั้นสูงสุด รวมถึงความสามารถในการลุยน้ำลึกได้ถึง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร ในส่วนของออฟโรดนักวิจารณ์ต่างยกย่องความทนทานและความเรียบง่ายของ Land Cruiser การทดสอบในสหราชอาณาจักรเน้นย้ำถึงโครงสร้างแบบบันได ระบบควบคุมบนภูมิประเทศที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง เช่น เอส ดี เอ็ม เอ็ม ที เอส แดก และโครงสร้างที่แข็งแรงทนทานทำให้ Land Cruiser ให้ความรู้สึกถึงสมรรถนะและความทนทานที่เหนือชั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสภาพแวดล้อมที่สมบุกสมบัน อย่างไรก็ตามในการทดสอบจริงนักวิจารณ์จาก Car and Driver ระบุว่าแม้ระบบส่งกำลังไฮบริดจะให้แรงบิดที่ดี แต่ระบบเพิ่มกำลังไฟฟ้าอาจให้ความรู้สึกไม่สม่ำเสมอเนื่องจากขนาดแบตเตอรี่ที่จำกัด สมรรถนะอยู่ในระดับที่เพียงพอแต่ไม่สปอร์ต โดยอัตราเร่ง ศูนย์ถึงหกสิบ ไมล์ต่อชั่วโมงในรุ่น First Edition อยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ด วินาที ขณะที่ Edmund ทำได้ประมาณ แปดจุดสอง วินาที และการเบรกอาจรู้สึกไม่มั่นคงเล็กน้อยเมื่อเบรกกระทันหัน และการควบคุมที่ค่อนข้างหนักหน่วงในโค้งแคบ ถึงกระนั้นความสามารถในการขับขี่แบบออฟโรดยังคงแข็งแกร่งเอ็ดมุนเน้นย้ำถึงระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อตลอดเวลา เฟืองท้ายแบบล็อก ระบบปลดเหล็กกันโคลง อุปกรณ์เสริม ระบบ Multi-Terrain Select เพื่อการยึดเกาะถนนแบบปรับได้และความสามารถในการลากจูงที่กว้างขวาง สูงสุด หกพัน ปอนด์ ทั้งผู้วิจารณ์ด้านการออกแบบและเจ้าของต่างชื่นชอบการขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวลขึ้น เบาะนั่งที่สบายและระบบสาระบันเทิงที่ทันสมัยซึ่งรวมถึง Apple CarPlay แบบไร้สาย Android Auto พอร์ต ยู เอส บี ซี และ Wi-Fi ในตัวหรือ